สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังอยู่กับเมนูกล้วยน้ำว้าเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะชวนมาทำกล้วยกวนแบบแผ่น เป็นการถนอมกล้วยให้เก็บไว้ทานให้ได้นานๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยน้ำว้าสุกงอมมาปอกเปลือกค่ะ พอปอกเสร็จก็ให้หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ จะได้สะดวกง่ายต่อการปั่นค่ะ พอหั่นกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิป สามารถกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เป็นหัวกะทิลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิ ส่วนกะทิที่ใช้วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือว่าน้ำตาลอ้อยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันเล็กน้อยค่ะ ส่วนน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยที่เราใช้เป็นกล้วยสุกงอมค่ะ ก็จะมีรสชาติหวานตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อตัดรสชาติหวานให้มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คนสักเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ เราใส่ผงโกโก้ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับขนมกล้วยของเรานะคะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้วก็ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปปั่นกันเลยค่ะ ส่วนการปั่นเราจะแบ่งปั่นอยู่ที่สามรอบ เพราะว่ากล้วยสุกงอมของเราเยอะค่ะ พอปั่นละเอียดดีแล้วก็ให้เราเทใส่ในชามกระมังพักไว้ก่อนค่ะ พอปั่นกล้วยเสร็จแล้วลักษณะความข้นเหลวก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำกล้วยไปกวนบนกระทะกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่กล้วยที่เราปั่นเสร็จแล้วลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟในขั้นตอนแรกก็ให้ใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะ พอกล้วยของเราเริ่มแห้งได้ที่เดี๋ยวเราค่อยจะปรับลดใช้ไฟอ่อนกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ต้องหมั่นคนนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อกล้วยติดกระทะค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เวลากวนมา ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีความเดือดผุดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอกวนมาครบ สี่สิบ นาทีก็จะสังเกตว่ากล้วยของเราก็เริ่มที่จะเดือดผุดแล้วก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็จะปรับไฟลดเหลือไฟอ่อนนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่ากล้วยของเรามีการกระเด็นแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้เป็นไม้พายที่ยาวหน่อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้เนื้อกล้วยกระเด็นใส่เราค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลากวนทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบ นาทีค่ะ หรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ จะสังเกตว่ากล้วยของเราเริ่มที่จะแห้งแล้วค่ะ เวลาเราคนก็จะสังเกตเห็นก้นกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากล้วยของเราจะแห้งได้ที่ค่ะ ตอนนี้เราได้ใช้เวลากวนมา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีความข้นหนืดแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะปั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นตัวก่อนนะคะ ก็ให้ตักออกใส่ภาชนะไว้ก่อนนะคะ เพื่อกล้วยจะได้เย็นตัวเร็วค่ะ พอกล้วยที่เราพักไว้เย็นตัวดีแล้วเราก็จะนำมารีดกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการรีดก็จะมีถุงร้อน หกคูณสิบเอ็ด นิ้วค่ะ ก็ให้เราวางถุงร้อนไว้บนเขียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปหนึ่งช้อนแกงนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้ถุงร้อนประกบอีกหนึ่งใบค่ะ เสร็จแล้วก็ให้รีดนะคะ ให้เป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมค่ะ หรือให้ได้ลักษณะที่บางนะคะ เวลานำไปตากจะได้แห้งเร็วค่ะ พอเรารีดจนได้ลักษณะมีความบางประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปตากกันเลยค่ะ ส่วนความหนาบางเราก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งมิลนะคะ หรือใครที่ชอบหนากว่านี้ก็จัดได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยที่เรารีดเสร็จแล้วไปพักไว้ในถาดแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแผ่นใหม่กันต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราวางถุงร้อนลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ตักกล้วยขึ้นมาหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ให้นำถุงร้อนลงไปประกบอีกหนึ่งใบ จากนั้นก็ให้เราใช้มือกดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้รีดคลึงแบบนี้ให้เป็นลักษณะแผ่นบางๆนะคะ พอรีดได้ความบางตามต้องการแล้วเราก็จะลอกถุงร้อนออก แล้วก็นำไปตากกันเลยค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวแม่ครีมขอทำให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ พอเรารีดเสร็จเราก็จะนำไปตากกันเลยค่ะ ก็ให้นำมาตากแดดจัดๆแบบนี้ไว้ทั้งวันนะคะ พอตกตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ ความหนาบางของแผ่นกล้วยก็จะประมาณนี้ค่ะ พอตกตอนเย็นเราก็จะมาเก็บกันเลยนะคะ สังเกตว่าเนื้อกล้วยก็จะแห้งแล้วนะคะ ด้านบน เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ พอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยจะนำไปตากกันอีกรอบค่ะ วิธีเก็บแผ่นกล้วยก็ง่ายๆนะคะ โดยการนำแผ่นกล้วยมาทับกันไว้แบบนี้ค่ะ พอพรุ่งนี้เช้าเราค่อยนำออกไปตากกันนะคะ พอตอนเช้าเราก็จะนำกล้วยแผ่นออกมาตากกันเลยค่ะ กล้วยแผ่นของเราก็ได้เก็บไว้ในตู้กับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกล้วยของเราไปตากกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำกล้วยไปตากก็ให้เราลอกถุงพลาสติกออกก่อนนะคะ ส่วนเมื่อวานเราตากด้านหน้าวันนี้เราก็จะตากด้านหลังของแผ่นกล้วยกันค่ะ ก็คือลอกถุงออกแบบนี้แล้วก็คว่ำหน้าแผ่นกล้วยลงแบบนี้เลยค่ะ ส่วนการลอกแผ่นกล้วยก็ลอกออกแบบง่ายดายเลยนะคะ พอลอกแผ่นกล้วยออกจากถุงพลาสติกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตากแดดกันเลยค่ะ โดยการตากแดดจัดๆไว้แบบนี้ทั้งวัน พอตกตอนเย็นเราค่อยมาเก็บกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเราก็ได้เก็บกล้วยของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำแผ่นกล้วยมาม้วนกันเลยนะคะ ส่วนแผ่นกล้วยของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่แฉะเกินไปค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มม้วนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้หยิบแผ่นกล้วยขึ้นมาหนึ่งแผ่น จากนั้นก็ให้ม้วนไปในทรงแบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ส่วนใครจะม้วนทางยาวก็ได้นะคะ หรือใครที่ชอบแผ่นเล็กกว่านี้ก็สามารถตัดแล้วก็ค่อยม้วนได้ค่ะ ส่วนเทคนิคในการม้วนกล้วยให้สวยนะคะ เราจะต้องใช้กล้วยที่ตากแดดประมาณนี้ค่ะ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่แฉะเกินไปนะคะ กล้วยจะได้ม้วนง่ายค่ะ และอีกหนึ่งอย่างเวลาม้วนกล้วยเราจะต้องนำด้านที่เราลอกถุงพลาสติกออกไว้ด้านในนะคะ เพราะด้านที่เราไม่ได้ติดถุงพลาสติกเขาจะเงากว่าค่ะ จะสังเกตเห็นตามภาพเลยนะคะ พอม้วนเสร็จก็จะได้ทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมขอม้วนให้เสร็จก่อนค่อยมาดูกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยสำหรับเมนูกล้วยกวนแบบแผ่นค่ะ เดี๋ยวจะฉีกเนื้อกล้วยให้ดูนะคะ ว่าจะมีลักษณะประมาณไหนค่ะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเราก็จะชอบแบบเหนียวหนึบแบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่ชอบแห้งกรอบกว่านี้ก็สามารถตากไว้ได้นานกว่านี้นะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ทานได้นานหลายเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนให้ดูนะ ใครที่ชอบแผ่นเล็กแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อร่อยหอมมันมากเลยค่ะ มีความหอมมันของกะทิแล้วก็กล้วยผงโกโก้มากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ